โกลเด้นเติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม .com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกมหรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ เพจขาย ไอ ดี เกม RoV ไอ ดี skin rare rank สูง รุ่นครบ เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แบบนี้เลย เลื่อนลงมายังไม่หมดเลย มี ไอ ดี เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่หน้าเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และรับซื้อ ไอ ดี RoV ราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจเลย ทาง ที ที เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะวันนี้เราอยู่กับมอตอดหรือว่ามอทอสนะครับผม นี่ก็เอา Execute มานะครับ รู้สึกว่า Execute นี่น่าจะดีกับพวกสายแท้งมากๆนะครับ เพราะว่าแทงได้เดินชนนะครับ แล้วก็ในจังหวะสุดท้ายเราสามารถ last shot ได้ อันนี้คือเรื่องดี และก็เรื่องดีใน patch นี้อีกนะครับ Execute cooldown หกวิถ้า last ได้ เออก็เป็นอะไรที่แจ่มกับสายแท้งแบบเรานะครับ บางทีเราเข้าไปแล้วแบบเหลือจังหวะสุดท้ายอะไรเงี้ย ยังเป็นตัวที่แก้ทางกีน่าได้ดีอยู่นะครับ วันนี้ผมจะขึ้นสายเกราะไฟด้วยแล้วกันนะ <laughs> เอาเป็นสายเผาในเลนด้วยนะครับโอ้ยเผาเผา เออปอกุ้งเผา แล้วมาครับเจ้านี้ เหมือนกับใช้ flicker ไปเลย ไม่เป็นไรครับมวยเราลงมาแก๊ง ได้ flicker มวยแบบตึงๆนะครับ เรียกได้ว่า สบายแล้ว โดนกักไว้ก่อนนะครับไม่ให้มาเคลียร์คลิปเร็วแต่ว่าตอนนี้ตอดไปก่อน ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ ก็นี่ครับรองเท้ากันซีปุ๊บขึ้นมาเป็นของเผาเลย จะได้กดดันยีน่าได้ สมบูรณ์สมบูรณ์แบบ สมบุกสมบุญ เห็นเดินถอยหลังนี่ไม่ใช่อะไรฮะ กูกลัวอยู่ว่าอาจจะโดนแก๊ง แล้วด้านล่างเอลสู กับล็อกซี่นี่ตายไปแล้วยังไม่เห็นป่าเขาโผล่มาเลยเนี่ยอยู่ dark หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเพื่อนเราอยู่ด้านล่างเยอะมาก dark ก็ไม่มี แต่ยีน่าไปแล้วว่ะ โอเคเขาอยู่ด้านล่างนะครับกูกล้ากล้ากูกลัวตั้งนานเตือนช้าเลย มาปึ๊บปักแล้ว เออแบบ last shot last ตึงๆลาตึงๆครับ โอ้โหทุบไปหนึ่งที double kill ไปแล้วแล้วกลับมาสวนหรือเปล่าถอยก่อนถอยก่อน นี่ว่าตัวนี้มันแรงครับแรงได้ยังไงอ่ะ ปุ๊บจะเผาปุ๊บจะเผา มันพุ่งไปทางนู้นมาแล้วใบครับตีกูตีกูเออโอ้โหไปเอาไปสามตัวแล้วจังหวะนี้ เอ็กซ์ คิว ตัวที่สี่หรือเปล่า ต้องถอยละ <laughs> ตัวที่สี่ต้องถอยละ รอลาดเลยรอเล่นจังหวะลาดได้หรือเปล่าวะ แต่ว่าโอ้โหมวยเข้ามากดดันแล้วยกเสยมันกูสวนแล้วเลือดเด้งครับ <laughs> ถอยดีกว่าถอยดีกว่าถอยดีกว่าพอแล้วพอแล้ว เนี่ยเรียกได้ว่า มันจัดนะครับตอนนี้ฮิวเลือดขึ้นเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็เอา กลับไปเอาฮิวเล็กน้อยถึงแม้ว่าเออเราจะมีเลือดเด้งตลอดนะครับแต่ว่า เอาเลือดเต็มไว้ดีกว่ายีนามัน burst บางทีเราคาดไม่ถึงไงมันแรงนะครับ เอาพัดลมเผาไปแล้วก็ตอนนี้ รีบบิวเกาะไฟขั้นเต็มให้ได้เร็วที่สุดนะครับ มาตอนนี้เลือดเยอะแล้วพอได้อยู่พอได้อยู่ โอ้ย ไม่ไงเกือบโดนเกี่ยวแล้วสวนไง คนนั้นมันอยู่โขดหินว่ะ มันอยู่โขดหินว่ะ ไม่ถึง อืแล้วกด เอ คิว ไม่ไม่ได้ลาด เอ คิว ว่ะเพื่อนตายแน่เลยว่ะ อย่า โอ้โหคราวนี้มันเอาว่ะไม่เสียเวลากับคีร่าส่วนมากเมื่อกี้ ไม่เลิกเลยไล่ไม่เลิกไม่รานะครับตอนนี้ผมมาเคลียร์เลนกลางให้แต่ว่าต้องเสียป้อมบนครับ นี่คือการเสียสละที่แท้ทรู ว่าตรงกลางมันมีทั้งมวย ทั้งป่าเขาอยู่นะครับผมก็เลยต้องเลือกเลือกป้อมหนึ่ง แล้วผมเลือกป้อมกลางอยู่แล้วนะครับคำตอบง่ายๆ ก็ตอนนี้ต้องต้องเคลียร์ก่อนว่ะเออไปเดินมากไม่ได้ เล่นตามน้ำไปก่อนนะครับตามเกมไปก่อน อีกรอบครับยังไงเราก็ต้องเดิน ปึ๊บ เขาเรียกว่าช่วยฟาร์มช่วยปั๊มเงิน ตอนนี้ยีน่าไม่เล่นกับผมเลยนะสังเกตว่าเขาพยายามเคลียร์กลางขึ้นมาเคลียร์ฝั่งเลนเขาเคลียร์กลางฝั่ง off เคลียร์กลางฝั่ง off อย่างเดียวนะครับ เลือกที่จะไม่เล่นละ คือเล่นไปก็เสียเวลาเล่นกับ Mortos ถ้าไม่โดนลุมเนี่ย นี่อือเคลียร์นะเคลียร์หนาเคลียร์นะเคลียร์หนา <laughs> เอาเลือดไปก่อน เอาด้วยไหมล่ะเอาด้วยไหมล่ะติดใบก่อนครับเผา หลบซ้ายเป็นยังไง เออนี่หลบขวานี่ ใบครับ ไม่ตายว่ะเพื่อน ระเบิด ปุ๊บอือหือดู มันสะใจจริงๆเวลาที่แบบกด เอ คิว ติด ดูดีครับดูดีเลยดูดีเลยสายแท้งอย่างเรานี่เอา เอ็กซ์ คิว มานี่ดูดีเลย แต่ว่าถ้าเป็นโรมมิ่งก็เอามาได้นะสำหรับ Mortos ส่วนโรมมิ่งอันอื่นมันยังใช้ flicker ตามปกติของเขาเลยนะครับ แต่ส่วนมากผมเห็น Mortos เอาระเบิดมาแทบจะทุกคนเลย flicker ส่วนน้อยนะครับ แล้วก็บิวมาเป็นเจ้านี่เลยทอยนะครับเจอเวทสองตัวอย่างคีราพวกสายกลางอย่างเงี้ยเออ สายกลางนี่สาย mage นะก็ทอยคุ้ม มันไม่ใช่แบบ mage ธรรมดานะมันมีสามด้วยนะมีร็อกซี่หนึ่งตัวนะซึ่งเขาเอามาแก้เจ้ามาหลอกนะครับ ก็นั่นแหละทอยคุ้มแล้วยังไงทอยก็คุ้มเนี่ย มาเลยครับสำหรับทอยตอนนี้มีเกราะโอ้ มิ่งเอ้ยมันติดคือแน่เลยจริงตอนนี้ไม่ไปละเคลียร์ก่อนนะครับ นาตอนนี้วิ่งขึ้นมาแล้วสำหรับ minimap จะตอดขยโยก แล้วไปสุดครับวิ เพื่อนฝากด้วยหมดแล้ว มัน flicker โยกมา โอ้ จริงตามสุดเราได้นะ ไปครับผมตอนนี้ได้ป้อมตรงนี้ละอ่า เมลออฟเพนก็น่าจะดีครับเอลเจอสูด้วย คือเลือดเลือดเขา low นี่เผลอๆเขายิงตายเองนะเมลออฟเพนนะครับ skill หนึ่ง skill หากินของเราเหมือนกันนะ โดดขยโยกโอ้โหแล้วจังหวะนี้เสีย flicker ไปไม่ ใช้ flicker กูเก่งจังเลยแต่ละเลน มันกลัวที่ไหนครับ โทษทีเพื่อนกลัวก็ได้ อย่าเบิร์ดผม อย่ายิง ก็จะเสียวตูด <laughs> ถอยยาวถอยยาว เผื่อเผื่อเขาซูม แต่ว่า เราไม่กลับบ้านเราจะใช้ passive ของ Mortos ให้เป็นประโยชน์นะครับเด้งเลือดไปเรื่อย เอาฟาร์มเล็กน้อยครับ เราก็ต้องแบบไม่หยุดฟาร์มเหมือน carry นะครับในการเงินก็เอาให้รวยกว่า offlane ฝั่งตรงข้ามยังไงเราเอาเลือกตัวที่ได้เปรียบแก้ทางมาแล้วนะเออ ฟาร์มเรื่อยๆนะครับอย่าให้เสียเชิง เดินมาเช็คเลยเราจะเข้าให้มาหลอกก่อนก็ได้นะครับเกมนี้ โอ้ยเจ็บจังเลย <laughs> เวียสามครับถอย มาดิขยโยกหนึ่งทีถอยเลยครับล็อกซี่ดูเหมือนว่าเขาจะใช้มือไม่น่า เมื่อกี้นี่แบบพี่มาร์กเลยนะผมนี่เป็นพี่มาร์กเลยมือไม่น่ากำลังมาหา โอ้โหมากโอ้โหนี่มากจริง หมายถึงเยอะมากอะไม่เงย โดนปิดนะครับ ตัวนี้เพื่อนมาปิดทันหรือเปล่า ดูการเล่นนะตอนนี้ครับสี่ต่อห้า สี่ต่อห้าแล้วมาหลอกเลือกที่จะ ช็อกครับตัวนี้แต่ว่าเอลซูกระโดดหลบลงไป ลงไปคืออะไรก่อนแล้วเกี่ยวมาด้วยคีร่าครับเก็บมาหนึ่งตัว คนเกี่ยวต่อจังหวะนี้ เฮ้ยโอ้โหคีร่าแม่ง top form จัด โอ้แล้วจับมาตรงนี้โอ้โหเสียหมดโอ้โหกูโดนปิดเสียหมดเลย ใช่แล้วผมแบบ กูตายกูตายรอบสองแน่นอนกูดู เคลียร์คลิปก่อนว่ะ เอาคลิปออกก่อนว่ะ กูสวนว่ะ กูน่าจะถอยว่ะกูไม่น่าเข้าเลย ครับเคลื่อนในความแค้นเดี๋ยวผมหากรอบที่ตัวบางบางที่สุด นี่เล่นซะป้อมล่างกูไปโดนปิดทีเดียว เกมไม่แทบจะพลิก เอาหลังคืนเลยเพื่อนขอโทษ ไม่คิดว่าไม่จะมาปิดแบบโอ้โหเต็มคาราเบลขนาดนั้น
Your team has destroyed a tower.
ก้องแก้วตรงนี้ ไม่ไม่ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าเล่นกับเพื่อนดีกว่า เราเช็คผมไปก่อนนะครับ แต่ว่าเช็คแบบนี้ตายตายอีกรอบหนึ่งก็ได้นะเพราะเพื่อนไม่อยู่กับเรานะครับเพื่อนวางให้เอา เอ็กโย หนึ่งกูกดระเบิด สวนว่า แล้วเลือดเด้งครับ เพื่อน สวนว่ะสวนว่ะสวนว่ะ บังเลยโอ้โหแล้วเพื่อนบังให้ครับ ช็อกมาตรงนี้แต่ว่ายีน่าได้ถอยออกไปก่อน เฮ้ยเกือบตาย จังหวะสวนแล้วเลือดเด้งพอดีครับ รอดเฉย ไม่เป็นไรเราโดนจับไปแล้ว ยิ่งรับรับจับให้มาหลอกก่อนก็ได้นะรับจับให้มาหลอกก่อนก็ได้เออ โดดซ้ำเข้าไปครับ ตอนนี้ต้องเลือกแล้วว่านายจะทุบใครแล้วตอนนี้ใบโอ้โหแม่งใบไม่ติดหรือเปล่าดูเหมือนจะใบไม่ติดแล้วกดระเบิดเข้าไปไม่โดนเหมือนกันครับแต่ว่าบอลนี่เก็บไป แล้วปาดครับตรงนี้ มาหลอกว่ามาดิ โอ้โหแล้วย่ำกระหม่อมเข้าไปครับเขาไม่ได้ย่ำกระหม่อมนี่ย่ำกระบาลเนี่ย โดดเต็มกระบาล โอเคเพื่อนคอเอา Dark Slayer นะครับ ตีเลยไปตีเลยตีก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอาคลิปตรงนี้ แล้วก็ ปล่อยเลนล่างเลยปล่อยเลนล่างไอ้นี่คลิปมันเคลียร์ยากนะครับ ชอบชอบมึงมาดิถอยครับถอยก่อนโอ้โหตรงนี้ตีเยอะเลยว่ะเพื่อนตีเยอะจัด <laughs> มันลอกมันลอกใส่ผมนี่ว่า แล้วเพนกระโดดเข้าไปในทรงนี้ เก็บไปหนึ่ง เอ๋เก็บไปหนึ่งตัวฮะได้ยีน่าเข้ามา นั่นเราซูม เดี๋ยวก็อีซูซูดีแม็กนะ อะไรอะซูมซูมซูมอะไรอะ มุกมุกแล้วเปลือกหอยแล้วกูโดด เฮ้ยล็อกชิวลูกพ่อกูสวน ไม่รู้ว่ากดไอคิวไปก่อนกูลบ ผมลบละ ลกแล้วลกแล้วโหดาวมาหลอกปาดเข้าไปแต่ว่าผมลาดมาแบบงงๆ ไอ้นี่จับเลยนะ เอ่อหนึ่งสองสามสี่อ๋อตายหมดแล้วนี่หว่ากูจะกลับทำไมวะ ผมเสี่ยวผมเสี่ยวว่าใช่หรอก ลุยเลยเพื่อน เกิดมาหนึ่งตัว ไม่ให้ก่อนเลย เออนี่เข้าให้ก่อนเลยครับแทงที่ดี โอเคครับผมถึงตรงนี้เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ Mortos Execute ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันนะครับสำหรับคนที่เป็นเมน Mortos สายโรมมิ่งหรือว่าอาจจะมาเล่นในสาย offlane ก็ได้นะครับผมแต่ว่า offlane เนี่ยต้องบอกเพื่อนๆไว้ว่า แพ้ตัวเยอะอันนี้ก็ต้องระวังกันด้วย draft กันดีๆนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Mortos บวกกับระเบิดใน patch นี้ก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับผมก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม